สวัสดีครับ วันนี้นะฮะกล้วยจะพามาดูฮะ Isuzu HI LANDER เครื่องยนต์ 3,000 ครับ ปี 2011 ไมล์แค่แสนโลฮะ สวยๆ นิ่ง ๆ เลย เปิดตัวแค่ 419,000 บาทครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ เอาละครับ เริ่มกันเลย มาดูที่เครื่องก่อนเลย ดูฮะ สวยๆ กิ้งๆ เลยน็อตไม่มีขยับนะ บอกเลยที่นี่น็อตไม่มีขยับนะครับ รถดีมีคุณภาพครับ น็อตไม่มีขยับครับ ดูฮะ ทุกอย่างสภาพเดิมๆหมดครับ สภาพเดิมๆหมดเลย สวยๆเลยคันนี้สปาแล้วนะฮะ สวยๆเลย เปิดตัวแค่400,000กว่าเท่านั้นเอง ไม่ซื้อตอนนี้จะซื้อตอนไหนฮะ ดูฮะ ให้ดูกันรอบคันเลย ดูกันรอบคันเลย ครับ เครื่องยนต์ 3,000 นะฮะ เครื่องยนต์ 3,000 VGS Turbo ฮะ มีกล้องหลังด้วยดู มีเซ็นเซอร์ถอยหลังด้วยนะฮะ มีกล้องหลังด้วยฮะ ดูครับ สวยมากๆเลย รวมๆแล้วสวยมากๆเลยครับ ดูดีมากๆเลย สวยมากๆครับ เดี๋ยวกล้วยพาเข้าไปดูภายในพร้อมกันเลย เดี๋ยวพาเข้าไปดูภายในพร้อมกันฮะ ดูแม็กดูอะไรฮะ ดูสีฮะ คันนี้สปาแล้วนะฮะ สปาแล้วสวยๆเลย เข้าไปดูข้างในพร้อมกันครับ ฟังเสียงเครื่องพร้อมมันเลยนี่เกียร์ออโต้ด้วย เกียร์ออโต้นะฮะ ไปฟัง โอ้โห เป็นไง นิ่งๆ เงียบๆ ฮะ ดู กระจกไฟฟ้านะฮะลำโพง ไปดูเลขไมล์กัน แสนโล แสนโลฮะ ไม่ช้ำเลย ไม่ช้ำเลย ดูสภาพภายในสะอาดมากๆเลย เดิมๆ ทุกอย่างเดิมๆหมดครับ เดิมๆหมดเลย โปรโมชั่นตอนนี้นะ โปรโมชั่นดีๆ โปรโมชั่นแรงๆ นะ บาทเดียวก็ออกได้นะ ฟรีดาวน์นะฮะ เครดิตดีฟรีดาวน์นะฮะ ดูสภาพรถก่อนนะฮะ เป็นไง ดูครับ ดูเห็นกันทุกมุมครับ สะอาดสวยเลยอ่ะฮะ สวยมากๆครับคันนี้สวยมากๆ ถือว่าคุ้มเงินมากๆเลย400,000 บาท 400,000 บาทคันนี้ป้ายแดงน่าจะอยู่ที่ประมาณล้านกว่านะอ่ะฮะสี่ประตูเกียร์ออโตเมติกครับ สวยจริงๆ กล้วยบอกไว้เลยนะฮะ ที่นี่เบสท์คาร์ออโต้ครับ รถดี มีคุณภาพ warranty เครื่องเกียร์ฮะ ดอกเบี้ยถูกที่สุด เริ่มต้นแค่ 2.59 ครับ ออกได้ทุกอาชีพ ดันทุกอาชีพ ดันทุกเคสครับ ช่วยเหลือทุกอาชีพ ออกได้ทุกอาชีพครับ รถดี มีคุณภาพ warranty เครื่องเกียร์ ดอกเบี้ยถูกที่สุด ที่นี่ที่เดียว สวัสดีครับ